มาโอเค ต้องโอเคเจอตัวเก่าเหมือนเดิม ไม่งั้นต้องพร้อมกันสองคัน วางนี้ไปก่อนเลย ตัวแรกนี่คือสำคัญมาก หลังจากหาเนี่ยแม่งแบบอย่างน้อยป้องกันได้เยอะผมเอาผักชีฟ้าอย่างน้อยตัวเดียว โอเคถือว่าจำเป็นเลย ไอ้ถั่วนี่คือคูดานานนะ ถามจริงคูดานานโอเคต้องวางอย่างน้อยสองตัว อ่าวางถั่วเลย ถั่วนี่คือแบบมันเป็นตัวแทงรับได้ค่อนข้างง่าย แล้วเรา ในนี้เนี่ยชิบหายละ โอเคต้องแบบป้องกันให้มันเยอะมากอะ เอาเฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยตัวเกมกูค้างนะเออแล้วจะเล่นยังไงเนี่ย ถ้าก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเออนี่วะเอา เออดีจริง โอเค อย่างน้อยมันเกมนี้มันเซฟได้เนี่ยถือว่าดีหน่อยระบบนี้ อืมโดนไอ้ตัววิ่งเร็วนี่คือตายหาเลยตายหาในสนาม ลุยมาเลยเออฆ่ามันฆ่ามันเลย ถูกเรียบร้อยอันนี้คือการป้องกันที่สมบูรณ์แบบของผมบอกเลยโคตรโหดไอ้เหี้ยเกมนี้ดู ไม่มีตัวสักตัวที่ไหนแม่งผ่านไปได้ ลุยมาเลยลุยมาเลยฆ่ามันเลย ฆ่ามันสวยงาม สวยงาม เออ เก็บจะเก็บเงินไปเรื่อยก่อนผมเก็บเงินเนี่ยกูเก็บเงินไปเรื่อยไอ้เหี้ย ลุยเลยฆ่ามัน เข้ามาเลยเออ แม่งมันมาเยอะชิบหายเลยเหี้ย โอเคว่าเวฟสุดท้ายแล้วแหละมาเลยห้องง่ายโอ้โหแม่งสแปมตัววิ่งเร็วเลยไม่มันสแปมแค่สองตัวแล้วดวงอาทิตย์กูก็มีพันกว่าด้วย แม่งมันไม่เสกตัวกูก็รวยเลย เออมึงฆ่ามาเลยแม่งก็ต้องเลือก อันใดอันหนึ่งนั่นแหละแม่งต้องเก็บดวงอาทิตย์เยอะมาก โอ้โห ต้นอะไรวะเนี่ย โอเคกูต้องเจออะไรเฮ้ย ไอ้ขี้หัวถังเอามีการเลือกด้วย กูเอ่อ ไอ้ตัวนี้แล้วกัน เอาเฮ้ยกูต้องเอาผักชีดิเออ ผักชีแล้วอันไหนวะที่กูแทบ ต้องจำเป็นเอาเนี้ยแล้วกัน ผักชีฟ้า เอาละลุยเลยเหมือนว่ามันความสามารถของไอ้ตัวร้อยห้าสิบเนี่ย เออผมเรียกอะไรวะ ต้นมะขามมะแกง ต้นมะขามมะแกงมันชื่อแบบมันเหมือนหลุมอะ หน้าหน้าตาแม่งแบบโคตรอัปยักษ์เลย เพราะนั้น ตัวนี้มันความสามารถคือมันเหมือนจะตีใกล้แต่ความสามารถคือสามารถกินได้วัน กินแบบ รวดเร็ว เอาละต่อไปคือไอ้ซอมบี้เฮียนี้ใช่ไหมแค่วางไว้ตรงนี้เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ damage one shot ด้วย ลืมไปเฮีย เออโอเค จะดีละ โอเคว่าการป้องกันสูงแต่ไม่มีไอ้แค่ ไล่ตัวหัวกระแป๋งคือรู้เลยว่าแม่งเลือดอืดสามเท่าเลยเลือดอืดสามเท่านี่ไง มันสามเท่าจริงนะ และกูยังไม่มีตัวระเบิดด้วยเฮีย และดูแต่มันก็ที่อุบาทคือมันจะไม่ค่อยมาบ่อยนะ มันไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่ กัดมันโอเคกัดมาเลยกัดมันกัดมันกัดมัน กัดมันเลย เออ ได้ได้อะไรวะโอ้โหแพงกว่าไอ้นี่ด้วย ไอ้นั่นสองเท่า โอเค ผมเข้าใจความสามารถมาแล้ว มันคือผักชี สองจุดศูนย์ ซึ่งความสามารถมันคือจะยิงได้แค่สามนัดแต่แพงกว่าสองเท่าแพงกว่าผักชี หนึ่งจุดศูนย์สอง เท่าเลย นั่นเจ๊ต้องเป็นตัวแบก นี่ไง นี่คือการป้องกันที่หกปีกูมี เอาละวางอันนี้ก่อนเพราะว่าต้องรีบมาก คือว่า จะดูแบบ อะไรวะที่มันโหดๆอะไรขนาดเนี้ยแต่เนี่ยขอตัดข้ามไปแล้วกันเฮีย ตัดข้ามเยอะไปหน่อยเนี่ย โว้ โว้ ด่านนี้ไม่ให้กูสองธงเลยเหรอ ให้กูสองธงเลย ปกติมันถังธงเดียวนะ เดี๋ยวดิด่านเวลหกก็ธงสองธงเหมือนกันแหละ หรือเปล่าวะ ไม่ดีด่านเจ็ด ด่านเจ็ดก็มีสองธงแต่ด่านแปดทำไมมันมีแค่มีแค่ธงเดียววะไม่เข้าใจ เออเฮีย มึงไม่เหยียบเลยเออเฮีย ไม่ดูจาก ตรงนี้แล้วมันน่าจะแทบไม่ไปไหนเลยเพราะว่ากูยังแบบ นี่ไงวางต้นเงินทองเยอะแยะ เหยียบมาเลยเออไอ้เหี้ยเหยียบมาเลย แบบเหยียบโคตรเยอะเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเสร็จสักทีวะ ลืมไปเหี้ยกูลืมวางถั่ว โอ้เยี่ยมเลยกูเหี้ยแม่งมันเริ่มแล้ว เฮ้ย ยิงนี้มันก็ไปได้วะ คือวางไอ้ตัวผักชียกกำลังสอง เฮ้ย cooldown เร็วนะไม่ได้ cooldown ช้าอะไรขนาดนั้นนะ ไหนดูดิเอาวางที่มันตรงกันก่อน เฮ้ย มึงรู้ดิว่า เอาแล้วทำไมมันเกิดแบบสุ่ม มึงเอาอันนี้ก่อนเลย มันยิงที่สองนัดจริงวะ แถมยิงเร็วด้วยนะ เออ ไอตัวนี้ไม่เร็ว เน้นจัดการอย่างรวดเร็วด้วย โอ้ my god เหี้ย รีบเก็บเงินเร็ว รีบเก็บเงิน โดยแบบเดี๋ยวไม่งั้น หนึ่ง สอง มันต้องโดนอย่างน้อยสิบนัดอะ เอ้ย ไอ้เหี้ยมันแดกถั่วแล้ว เฮ้ย เออ มึงต้องรีบดิ โอเค อืม วางได้แล้ว นั่นทุกอย่างน่าจะโอเค แล้วทำไมมันไปช้าจังวะ มาแบบนี้ เออ ตอนนี้น่าจะเรียบร้อยแหละ ไอ้เหี้ย ซอมบี้หัวกระแปง มึงดูนี่มึงได้รับหกนัดเปล่า หกนัดนี่คือน่าจะไอ้เหี้ยนี่ไม่ไหวแน่นอนเลย เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดไม่ถึง โอเคแม่งโดน นั่นนั่นตายแล้วจริงด้วย ไอ้เหี้ย หัวกระแปงนี่คือแบบอึดอยู่นะ มันต้องโดนจริงๆนัดวะ มันต้องโดนยิงหลายนัดอะประมาณห้าสิบ น่าจะห้าสิบ สี่สิบกว่านัดอะ มันเหมือน แต่มันจริงแบบก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย กูวางแต่ไอ้พวกนี้ตลอดเลย โอ้ ตัวนี้มันเป็นตัวโอโคตร โอ พี จัดๆ เพราะว่าอะไร มันถึงราคาแพง แต่ไงก็ตามมันก็เก่งอยู่ดี กูชอบตัวมึงนะผักชี สองจุดศูนย์ อ่า โอเค โอ้โห โห โห เหี้ยยิงรัวรัวรัว โคตรรัวเป็น อาร์ พี จี เลย ยิงแบบเป็นปืน อะไรวะ ปืน เอ เค สี่เจ็ด ไม่ใช่ดี ลูกซองมากกว่าเนี่ย อ่า นี่ไง การป้องกันที่สมบูรณ์แบบ การป้องกันที่แบบโคตรแต่ดูสับๆ โอเค ลืมไปเหี้ย กูเนี่ยแล้วกัน ซ่อมใหม่ แล้วดูนั่นสิ โห ซอมบี้นั่นมันใกล้จะตายแล้ว เพราะว่ามึงอะรับไม่ได้เลยอะ ดู ดู ดูไอ้หัวกระแป๋ง ดูหัวกระแป๋งดิ เอ้า ใช่ มันเอาแต่ทั้งสองตัว กับตัวหัวกระแป๋งกับตัวหัวกระรวย โอเค มึงจะเก่งแค่ไหนวะ โอเค มึงตัวกากเลยเหี้ย มึงมาเลย มึงจะแค่ไหนกันเชียว โอเค ไอเนี้ยตายง่ายแล้ว เออ มึงมาเลย มึงแค่ไหนวะ กูมีพวกผักชีสองจุดศูนย์ประมาณตั้งสิบห้าตัว มึงจะรับไหวเปล่าไอ้เหี้ย มีตั้งสิบห้าตัว แล้วก็ฟาร์มเงินที่โคตรรัวเลย ดูดิ ดู ดูเงิน เพราะว่าควรวางสิบตัวมากกว่านะ มากกว่าห้าตัวอีก อะไรวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยโฆษณา โอ้ไงเราจะมากินมือมาเรียกซอมบี้ที่ เรียกซอมบี้จะมาหาบ้านมึงเซเยซิเตอร์ซอมบี้ อู้ โอเค เห็นว่าต้องเตรียมพร้อมใช่ไหม เอ้าโห โคตรเยอะ เพิ่งมีแล้วยี่สิบกว่าตัว เดี๋ยวเอา มีการสุ่มด้วยเหรอ เฮ้ยมึงมาสองตัวจะบ้าปะเนี่ยโอ้โหตัวนี้แล้วกันตัวที่มันยิงได้ แม่งดูดิ มึงดู ดูไอ้พวกสตีนพวกนี้ มึงวางตัวนี้กันเลย อ่าเป็นยังไง ไม่ใช่ มีถั่ว แล้วมีตัวนี้ไหม อันนี้จำเป็นเลย ผักชีธรรมดามึงยิงซะ อย่างน้อยมันเสกซอมบี้ธรรมดาเนี่ย ถั่วนี่คือเอาไว้ก่อนเนี่ย เออมึงวางผักชี วางผักชีไว้เรื่อยเลยเฮ้ยผักชีฟ้า มึงกินมันเลย มึงกินมัน เออ โอเครีบคอมโบให้เร็วที่สุดเลย นี่คอมโบแม่งด่านนี้มีสองธงอีกโอ้โหแล้วคุณจะเล่นได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาตัวนี้ด้วย มาตัวนี้เพื่อป้องกัน นั่นมึงโดนแดกเรียบร้อย <laughs> มึงโดนแดกแล้ว เอาละคือ ใช่โชคดีเอ้ยมึงฆ่าอะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยหนึ่งตัวนี้มันตัวกระโดดได้ไอ้เหี้ย โอเค มันน่าจะไหวอ่ะ น่าจะไหวอยู่แหละ มีแค่ถั่วเนี่ย โอเค ไม่จำเป็น ไอ้เหี้ยหัวกระแปงอีกไอ้เวน มันเสกแต่หัวกระแปงเพื่ออะไรวะ ใจแม่งการระเบิดเพราะฉะนั้นกูจะทำการ หนาสองชั้นเลยสองชั้น มึงยิงเลย มึงยิงมัน โอเคสองชั้นโอเคกูมีระเบิดกูมีน้อยหนาสี่ โอเค นี่ต้องมีตัวนี้แหละโอ้โหหกนัดเลยไม่ดีห้านัด มึงโดนเก็บมึงโดนฆ่าแต่ไงไม่ต้องฝ่าอีกฝั่งนึงอยู่ดี นี่คือการป้องกันที่แบบโคตรแนวเรียบเลย ไม่กูเสก <laughs> มึงกันถั่วสามชั้นเลยสามชั้นซึ่งถั่วกูโหดเลย โอเคเอาแค่มันกำลังเสริมละ มันกำลังกำลังเสริมเรา มันกำลังเสริมซอมบี้เวฟแรก เออพอดีเป๊ะ มึงเอาหม้อข้าวหม้อแกงดิ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรวะ หรือว่า ได้ถั่วอีกโอเค มาดูกันว่าไอ้พวกส้นตีนใน โอ้โหผักชีนี่คือมันแทบจะจะได้อันนี้ก็ด้วยมันต้องการ จะได้ผักชียกกำลังสองนี่ไง อืมเอานี้มา ทำไมผมเล่นแบบโคตรโหดจังวะ ตอนเมื่อก่อนนะผมเล่นแบบโคตรกากมากเลยอะ ตอนผมอายุหกขวบโอ้ my god ไอ้เหี้ยดูสภาพมัน โอ้ยเหี้ยเสียงรถโคตรดัง โอเค โคตรกูโคตรโหดเลยตอนนี้ดูการยิงสแปม โคตรเยอะ โอเค ลงไปห้องนี้ด้วยเพราะว่ามันมันแบบ อ่านี่ไงผักชีผักชีสองจุดศูนย์ ผักชีสองจุดศูนย์ไง อืมระเบิดตุ้มเปะโอ้โห นี่คือการโดน โดนยิงลุมแม่นยำเลย เนาะมาเข้ามาแกงอยู่นี่โอเค ตัวมาเข้ามาแกงกู อันนี้พอดีเออ การป้องกันที่คือโคตรสูงโอ้โหโดนนัดเดียว แม่งก็ตายเหรอ ตัวสโลนี่คือดีนะแต่ฉันไม่ค่อยใช้บ่อย โอ้โหเฮียมึงโดนแดกรัวๆ มึงโดนแดกรัวๆไปดิมึง แล้ว ไอ้มอคมอเกมมันมีประโยชน์มันดูแทบ อืม เอาไว้แล้วกัน อันนี้ก็มึงกำลังโดนแดกนั่นไงว่าแล้วมึงโดนแดกจริงด้วยไอ้เหี้ยมันมีโอกาสตัดมันตายยากไงตัวนี้อือหือระเบิดพร้อมกันไปดิมึง ระเบิดพร้อมกันเยอะมหาศาลของมึง ดูซิว่ามึงเก่งแค่ไหนโอเคกูเลือกแล้ว อืมเคลียร์หมดเลยตายห่า แล้วมันกำลังเสริมอีกรอบ กองเสริมแต่นี่มันเวฟสุดท้ายละ ด่านสิบ อย่างง่าย ทำไมตอนผมอยู่ได้แค่ตอนกลางวันยังตายง่ายวะแต่ทำไมผมตอนกูแต่ตอนนี้แม่งกูโหดเกินเนี่ยดูการป้องกันแนวที่สมบูรณ์แบบผม ซึ่งถือว่าเยอะมากโอเค อืม อุ้ยศูนย์บาทเหรอ ไอ้เหี้ย เห็ดเปาะ ไอ้อ๋อแสบตา